คุณป้าวรคาซึ่งอยู่ที่เพชรบุรี ท่านนายอำเภอเป็นคนนครศรีธรรมราช ขอบพระคุณพี่อเนกนะครับ ซึ่งเป็นคนตะกั่วป่า ซึ่งผมเองก็เกิดที่ตะกั่วป่าหลังวัดย่านยาว เมื่อปีพ.ศ. 2504 นะครับ เกิดที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่ประมาณ 5 ปี แล้วก็ต้องเดินทางไปตามพ่อไปทำงาน ด่านที่จังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็อยู่ที่นู่น แล้วก็กลับมาเรียนที่พังงาได้ 2 ปี แล้วก็ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้เห็นท่าน นายอำเภอซึ่งเป็นชาวนครศรีธรรมราชคนท่าศาลา ได้เห็นท่านพระครู เสนาธรรมรักษ์ซึ่งเป็นคนสุรินทร์ ได้เห็นท่าน คุณป้าวรคาซึ่งเป็นคนเพชรบุรี ทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่ยชื่อนั้นซึ่งเกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งสิ้นนะครับ ผม มีความผูกพันกับจังหวัดสุรินทร์ ผมทำงานอยู่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับ เป็นผู้บริหารระดับต้นนะครับ ก็ได้ Early Retire มาเพื่อที่จะมาทำเรื่องเจ้าเมืองโดยเฉพาะ และก็เรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินโดยเฉพาะ ได้ลาออกมาในเงินเดือนเกือบแสนนะครับ เพื่อทิ้งเงินทั้งหมดเพื่อจะมาทำ แล้วก็ ผมก็ไปทำเรื่องช้างที่สุรินทร์มา 22 ปีนะครับ ก็ทำที่บ้านตากลางนะครับ ผมได้รับบารมีจาก ช้างพระเสวตได้ไปกราบท่านที่พระราชวังเพื่อทำเรื่องช้าง ผมก็ไปกราบท่านแก้วคำรัชโลไทย ท่านอนุญาตให้ผมได้เข้าพบ ช้างพระเสวตซึ่งเป็นช้าง ประจำรัชกาลที่ 9 องค์แรก ซึ่งจับได้ที่ลำทับที่กระบี่ และพี่น้องผมเองเป็นคนเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2496 และก็จนกระทั่ง 2501 ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ขึ้นโลงช้างต้น พระเสวตนั้นผมได้เขียนบทภาพยนตร์ไว้เพื่อจะให้นิรัตน์วิสัยเป็นคนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ และก็ขอขอบคุณ ที่ท่าศาลาก็เป็นที่หนึ่งที่ท่านนายอำเภอเคยร่วมงานกันท่านเป็นจ่าจังหวัดนะครับ ผมได้ไปบูรณะ อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระเอกาทศฤทธิอิศวรบรมนาถบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัว นั่นคือพระบาท สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองเมื่อเสวยราชนะครับ ทุกคนที่เรียกท่านว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแท้ที่จริงแล้วราชทินานามของพระองค์ท่านนั้นคือพระบาทสมเด็จพระเอกาทศฤทธิอิศวรบรมนาถบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะครับ ผมได้บูรณะ อยู่ที่หน้าวัดพระบรมธาตุนะครับได้นัดท่านมาเข้าฝันผมว่าพ่อด่านของเจ้า ไปจัดการทีอยู่ที่ไหน3 เดือนผมก็ได้เจอท่านอยู่ที่หน้าวัดพระบรมธาตุซึ่งสร้างไว้ก็ทิ้งพระองค์ท่านให้ผ่านสกปรกผมก็บินจากกรุงเทพไปที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ไปขออนุญาตท่านเจ้าวาดวัดหน้าพระบรมธาตุคือ พระอาจารย์ชอบนะครับก็อนุญาตผมก็หาเงิน1 ล้านกว่าบาทไปบูรณะปรับภูมิทัศน์ทั้งหมด และก็ผูกพันกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งรู้จักกับท่านดีก็คือท่านจำเริญทิพยพงษ์ธาดานั่นเองนะครับก็ไปร่วมเป็น ประธานในการบูรณะบวงสรวงผมก็ได้ปรึกษากับพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณซึ่งผมเคารพท่านรู้จักท่านมาตั้งนานแล้วนะครับผมไปกราบท่านที่ไหนเชิญท่านไปบวงสรวงที่ไหนท่านไม่เคยขัดแม้แต่สักครั้งเดียวท่านก็ไปให้ทุกครั้ง แล้วก็ไปเจอท่านผู้ว่าที่นั่น ประจวบกับท่านรองผู้ว่าสกล จันทรักษ์ซึ่งเป็นรองผู้ว่าพังงาย้ายไปอยู่นครศรีธรรมราช ร่วมกับประชาสัมพันธ์จังหวัดก็คือท่านภูมินาถก็ย้ายไปที่นั่นรู้จักด้วยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือแม่ทัพภาค 4นะครับตอนนั้น ท่านก็เป็นที่รู้จักเพื่อนของผมเป็นกองทัพเรือท่านเป็นภาค 4ได้เชิญท่านมาเป็นประธานด้วยนะครับ ก็ร่วมในการบูรณะท่านนายอำเภอไปร่วมงานด้วยในครั้งนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2559 ถึง 60 นะครับก็ได้บูรณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสร็จเรียบร้อยอยู่หน้าวัดหน้าพระบรมธาตุโดยใช้กรมศิลปากรในการบูรณะและก็เปลี่ยนแท่นฐานทั้งหมดนะครับในการทำพิธีบวงสรวงพระมหาราชครูไปทำให้ในพิธีวางศิลาฤกษ์พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณก็เป็นคนที่ไปประกอบพิธีให้ มาถึงเพชรบุรีที่อาจารย์แม่ป้าวาลุภาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมเหมือนกันก็คือพระบาทสมเด็จ พระเอกาทศรสวนบรมนาถบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีแม่เลี้ยงไปพำนักไปอาศัยอยู่เพชรบุรีที่บ้านในกลางนะครับในสมัยนั้นพระกรมพระเขมามาศนะครับที่เป็นแม่เลี้ยงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งอยู่ที่เพชรบุรีเหมือนกันข่าวว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ออกจากกรุงธนบุรีและมาอยู่นครศรีธรรมราชบางท่านก็ว่าพระองค์ท่านไปสวรรคตที่เพชรบุรีที่ถ้ำแห่งหนึ่ง แต่ที่สายสกุลนครสายสกุลจาตุรงคกุลสายสกุลโกมารกุลนครเนี่ยพระองค์ท่านสวรรคตที่เขาขุนพนมนะครับก็นี่เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันทั้ง3ท่านที่มาอยู่ตรงนี้และ4ท่านที่อเนกที่อยู่ที่ตะกั่วป่านะครับ แล้วก็ผมได้ประมาณตัวที่จะมาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็จะมาขอเล่าเรื่องราวของ ท่านครุฑมหาดเล็ก คนว่าท่านนุชมหาดเล็กนี่ใครก็คือท่านพระยาเสนานุชิตนุชนะครับท่านนุชมหาดเล็กเนี่ยท่านก็เป็น บุตรของเจ้าพระยาธรรมศรีธรรมโสมนาคราชหรือเจ้าพระยาศรีธรรมราชเนี่ยคือเจ้าพระยานครน้อยนะครับเจ้าพระยานครน้อยนี่เป็นพระราชบุตรของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เกิดกับหม่อมปางหรือเจ้าจอมมารดาปรางเจ้าจอมมารดาปรางนี่เป็นบุตรีของเจ้าพระยานครหนูเจ้าพระยานครหนูนี่เป็นปลัดเมืองนครและตั้งตัวเป็นเจ้า เจ้าหนูเนี่ยก็เป็นคนอยุธยานะครับแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินก็มาตีเมื่อเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินก็มีตีเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อปีพ.ศ. 2312 แล้วก็เจ้าพระยานครหนูก็หนีไปสวามิภักดิ์กับเจ้าปัตตานีเจ้าปัตตานีก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ท่านเสนานุชท่านพระยาพระภูธรแสงเจ้าเมืองพังงาเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะเล่าแต่ว่าเอาพอย่อๆพอถ้าเล่าตอนนี้ 3 ทุ่มท่านก็นั่งหลับดูไม่พอนะครับก็เป็นนั้นว่าเมื่อ เจ้าพระยานครน้อยได้เกิดจากครรภ์เจ้าจอมมารดาปรางที่เกิดจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่าน ได้มอบเจ้าจอมปรางนี้มาให้เป็น ภรรยาของเจ้าจอมพักเจ้าพระยานครพักนะครับแต่ว่าเจ้าพระยานครพักทราบว่าเป็นตั้งครรภ์มา3 เดือนแล้วก็เลยยกการเจ้าจอมมารดาปรางนี้เป็นนางมิ่งเมืองไม่ได้แต่ต้องเป็นภรรยาอย่างใดจนกระทั่งคลอดเป็นเจ้าพระยานครน้อยซึ่งถิ่นพำนักของท่านก็อยู่ที่วัดวังตะวันออกและวัดวังตะวันตกนะครับจนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินสละราชสมบัติเมื่อปีพ.ศ. 2325 พระองค์ท่านก็ได้เสด็จมาที่เมือง นครศรีธรรมราชเมืองตาคอนลิงในสมัยก่อนแล้วก็ทำไมถึงท่านพระองค์ถึงเสด็จมานี้เนื่องจากว่ามีราชบุตรของท่านที่ชื่อเจ้าพระยานครน้อยอยู่ที่นี่อายุท่านประมาณ10 ปีท่านก็เดินทางมาที่ ถ้ำเจ้าพระยานครที่เขา300 ยอดเรือได้อับปางนะครับรัชกาลที่ 1ซึ่งปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ได้ส่งเรือ ส่งช่างมาซ่อมเรือให้พระเจ้าตากสินที่ ถ้ำ300 ยอดหรือถ้ำเจ้าพระยานครหลังจากนั้นพระองค์ท่านก็เสด็จมาที่เขาขุนเขาพนมนะครับก็มีหลักฐานต่างๆที่พระองค์ท่านอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเช่นเก๋งพระเจ้าตากเช่นจามเช่นการพูดราชาศัพท์แถวเขาขุนพนมหรือแม้แต่ ที่บริเวณวัดต่างๆที่พระองค์ท่านจะ